ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนครับผมนะยินดีต้อนรับชมเข้าสู่เกม FC Online ครับผมนะวันนี้เราอยู่กับสายฟรี x Marseille ของเรานั่นเองครับคลิปนี้อย่างที่ผมเกริ่นไปคุณผู้ชมครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดจริงๆเนี่ยน่าจะจบที่ อี พี นี้แหละคุณผู้ชมคือเป้าหมายที่เรามีการตั้งไว้เนี่ยจะอยู่ที่ราวๆห้าสิบล้านล้านนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยมูลค่าทีมอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดหก ล้านล้านครับแล้วก็ตำแหน่งที่เราขาดครับผมแน่นอนครับตำแหน่งของเซนเตอร์แบ็กตรงนี้เราจะให้เป็นไอตัวเดซายี่นะครับซึ่งเดซายี่เนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณไม่เกินเจ็ดล้านล้านคุณผู้ชมและก็ปัจจุบันเนี่ยเงินของเราจะอยู่ที่ สามจุดสอง ล้านล้านโอ้ยิ่งราคาในตลาดตอนนี้ไม่ได้ถึงเจ็ดล้านคุณผู้ชมราคาสูงเนี่ยอยู่ที่ หกจุดหก เท่านั้นมาก่อนอื่นเดี๋ยวขออนุญาตรับตัวนี้มาก่อนนะผมนะผมจะใช้คูปองสักยี่สิบแล้วกันสามสิบเนี่ยเดี๋ยวเราจะเก็บไว้ตอนพังทีมคือแน่นอนครับเปรยมาอย่างเงี้ยมีการพังทีมแน่นอนครับแต่อาจจะยังไม่ใช่คลิปนี้คุณผู้ชมซึ่งทีมต่อไปที่เราจะมีการทำเนี่ยเราเปิดโหวตอยู่นะครับปัจจุบันเนี่ยผมเปิดโหวตเป็นสองเซตครับผมนะเซตแรกเนี่ยได้ข้อสรุปแล้วทีมที่ชนะเนี่ยก็จะเป็นลิเวอร์พูลคุณผู้ชมครับส่วนเซตที่สองเนี่ยตอนนี้มีการเปิดโหวตอยู่นะผมจะให้ผลโหวตอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งพัน คนวันที่ผมอัดคลิปเนี่ยผมจะขึ้นผลโหวตให้ครับตอนนี้อยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยเท่านั้นนะครับคือถ้าเกิดว่าครบ หนึ่งพัน เมื่อไหร่ปุ๊บเดี๋ยวจะมาดูผลโหวตคุณผู้ชมฮะตัวไหนชนะเราจะมาเปิดโหวตรอบสุดท้ายกันครับซึ่งหนึ่งละมีลิเวอร์พูลครับอีกหนึ่งทีมถ้าเกิดว่าดูจากผลโหวตตอนนี้น่าจะเป็นอินเตอร์มิลานครับระหว่างลิเวอร์พูลกับอินเตอร์คุณผู้ชมใครอยากให้ทำทีมอะไรเนี่ยเดี๋ยวรอโหวตด้วยกันครับมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นเว้ยคุณผู้ชมครับด้วยความที่ตอนแรกอ่ะก่อนที่ผมจะมาเปิดโหวตตัวเนี้ยแล้วจะเป็นลิเวอร์พูลชนะเนี่ย ผมไม่รู้ว่าแมนยูชนะเว้ยนะครับด้วยความที่ตอนที่ผมทำโพยตรงเนี้ยไอ้ผลโหวตส่วนใหญ่นะครับมันจะเป็นของอินเตอร์มิลานแต่ไม่รู้อีท่าไหนครับปรากฏว่าแมนยูพลิกกลับมาชนะ นะครับและประเด็นคือผมบอกคุณผู้ชมเสมอว่าเวลาเราเปิดโหวตเนี่ยเราจะต้องการคนโหวตเนี่ยสักประมาณ หนึ่งพัน คนนะฮะแต่ตอนนั้นน่ะตอนที่ผมทำโหวตตัวนี้ขึ้นมาแต้มมันดูขาดแต่ณตอนนั้นมันโหวตกันแค่ประมาณเจ็ดร้อยกว่าๆไม่ใช่ว่าผมไม่อยากทำลิเวอร์พูลนะคุณผู้ชมแต่ นี่ครับ ไอ้ผลโหวตตรงเนี้ยกลายเป็นว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันชนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวแมนยูเนี่ยมันควรที่จะต้องมาอยู่ตรงนี้ครับ ผมก็เลยไม่รู้จะทำยังไงฮะตอนนี้คุณผู้ชมเพราะด้วยความที่เราเปิดสองทีมเนี้ยลิเวอร์พูลชนะผมมากลัวว่าถ้าเกิดว่าผมเอาแมนยูมาโหวตกับลิเวอร์พูลถ้าแมนยูชนะเนี่ยลิเวอร์พูลตรงเนี้ยจะเสียฟรีหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเกิดว่าผมไม่ทำอะไรเลยไม่ take action เลยเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าผมเอาทีมที่แบบว่าควรจะมาขึ้นตรงเนี้ยขึ้นมาผิดทีมเว้ย คุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงครับรบกวนคุณผู้ชมครับคอมเมนต์มาหน่อยละกันครับว่าผมควรจะเปิดโหวตอีกรอบเป็นลิเวอร์พูลปะทะแมนยูหรือเปล่าหรือว่าก็จะยึดตามตรงนี้เลยครับว่าเป็นลิเวอร์พูลชนะแล้วก็ทำลิเวอร์พูลต่อไปอะไรเงี้ยยังไงรบกวนผู้ชมคอมเมนต์มาหน่อยละกันนะอันนี้ต้องกราบขออภัยจริงๆครับเป็นความประมาทเป็นความไม่รอบคอบของผมเองนะอันนี้ต้องกราบขออภัยจริงๆเลยครับเพราะด้วยความที่ตอนนั้นอินเตอร์มิลานมันนำแบบมันนำจริงๆฮะ คือไม่รู้ว่าอีท่าไหนเว้ย อันนี้เพิ่งมาเห็นด้วยครับ เพราะว่าผมมาเปิดโหวตตัวนี้ปุ๊บผมก็ไม่ได้เข้ามาดูชุมชนเลยครับ เพราะปกติเนี่ยผมก็ไม่ได้ดูอยู่แล้วอะไรเงี้ย เพราะด้วยความที่กว่าเราจะพังทีมเนี่ยนู่นครับประมาณกลางเดือน นะครับ แล้ววันนี้มันเพิ่งต้นเดือนครับ เพิ่งวันที่ห้าวันที่หกอะไรเงี้ย นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับ ยังไงก็รบกวนคอมเมนต์หน่อยครับว่าเราจะหาทางออกยังไงดีครับ ถ้าเกิดว่าจะให้แฟร์ก็โหวตใหม่ก็เป็นลิเวอร์พูลปะทะแมนยูเงี้ย แต่ผมกลัวว่าถ้าออกแมนยูเนี่ยกองเชียร์ลิเวอร์พูลจะจะน้อยใจ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าผมไม่เอามาโหวตแต่ผมกลัวว่าแฟนแมนยูก็จะน้อยใจเช่นเดียวกัน ประเด็นคือมันเป็นทั้งสองทีมที่ผมเคยทำแล้วนะครับ แล้วก็เป็นทั้งสองทีมที่แบบแหมดันไม่ถูกกันซะด้วย ไม่รู้จะทำยังไงเลยนะคุณผู้ชมยังไงก็รบกวนนิดนึงคอมเมนต์มาหาทางออกร่วมกันละกันคุณผู้ชมก็อย่างที่เราบอกไปครับผมนะ อันนี้คือ ไอ ดี สายฟรีครับผมนะตามชื่อตรงนี้เลยคุณผู้ชมครับ Full Team Vote นะครับทีมที่เราจะทำต่อไปเนี้ยจะมาจากผลโหวตคุณผู้ชมเนี่ยล้วนๆและที่สำคัญคือซีรีส์นี้จะเป็นสายฟรีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าตามใจคุณผู้ชมแบบว่าสุดๆนะครับเอามาครับเดี๋ยวเรารับตังค์ตัวนี้อีก เจ็ดแสนเก้าหมื่นแปดพัน เอ็ม คุณผู้ชมรับมาเลยนะครับเบ็ดเสร็จตอนนี้ผมมีสี่ล้านครับถ้ากลมๆเนี่ยผมจะขาดอยู่ประมาณ สองจุดหก นะครับซึ่งสองล้านหกสำหรับผมเนี่ยไม่ยาก อันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนครับว่าตอนแรกเนี่ยเราจะมาอัดคลิปเนี่ยอยู่ประมาณกลางๆเดือนหน่อยนะครับแต่วันนี้วันที่ผมอัดคลิปเนี่ยเพิ่งจะวันที่สามเท่านั้น นะครับแล้วก็ไอ้พวกนี้จะเป็น เอส ซี พี แต่หน้ามันไม่โหลดนะไม่รู้ทำไมเหมือนกันฮะ เอส ซี พี ของเราเนี่ยจะเหลือประมาณนี้ครับอันนี้เหลือสิบเก้าชั่วโมงใช่ไหมครับตัวนี้เหลือหนึ่งก็ปรับเป็นสองครับตัวนี้เหลือหนึ่งก็ปรับเป็นสอง สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่วันครับและวันนี้จะมี Star Point แพ็คสามแสนด้วยและนี่ครับผมนะสำหรับแพ็ค Star Point ที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่คุณผู้ชมตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำให้ผมแบบว่ามั่นใจว่าวันนี้เราจะได้ปิดซีรีส์ครับแพ็คสามแสนเนี่ยจะประกอบไปด้วยการ์ดเนี่ยสามใบนะครับจะมีการันตีบวกแปด หนึ่งใบนะครับมีรุ้นบวกแปด หนึ่งใบครับจะมีการันตีบวกห้าอีกหนึ่งใบรวมไปถึงจะมี เอส ซี พี คุณผู้ชมเห็นไหมครับ เอส ซี พี เนี่ยเจ็ดวันโอ้โหเท่ากับว่าตัวนั้นเรามีสิบสี่บวกอีกเจ็ดเป็นยี่สิบเอ็ดวันครับสามสัปดาห์ที่เราจะมี เอส ซี พี ตลอดเอามาครับก่อนอื่นก็ซื้อมาก่อนครับสำหรับแพ็ค Star Point ครับนี่น่าจะเป็นแพ็คที่แพงที่สุดแล้วของเราเพราะฉะนั้นก็มาดูกันว่า สามแสน ที่เราเก็บมาหลายเดือนเนี่ยคุ้มค่าหรือเปล่าไอตัวลอตเตอรี่เนี่ยมีสามสิบเก้าชิ้นเท่านั้นเองนะครับชอบใจก็ฝากกดไลค์กดติดตาม channel NagsTV หน่อยแล้วกันครับใครที่แบบว่าอยากมีของอะไรเงี้ยสามารถทักมาที่แฟนเพจได้มีบริการรับออนอยู่ครับรับทำ เควสพาส นะครับพาร์ทฟรีพาร์ทไทยพาร์ทหลักนั่นนู่นนี่รับทุกสิ่งทุกอย่างหรือแม้แต่ออนเวลาปกติเอาของปกติเลยเนี่ยก็รับเช่นเดียวกันครับใครเป็นสายฟรีแล้วอยากเทพแบบนี้ทักมาได้นะครับว่าหลายๆคนนะน่าจะแบบว่าอดรนทนไม่ไหวเวลาดองของเนี่ยชอบดองแล้วเปิดชอบดองแล้วเปิดไงผมสามารถดองให้คุณผู้ชมแบบว่ารายวันรายสัปดาห์หรือแม้แต่รายเดือนเนี่ยคุณผู้ชมเอาของไปเปิดแบบว่าจุใจได้ นะครับสนใจก็ทักมาสอบถามราคากันได้ครับราคาเรียกได้ว่าโอ้โหเหมือนไปเล่นร้านเกมผมบอกเลยเผลอๆร้านเกมเนี่ยแพงกว่าด้วยซ้ำนะครับยังไงก็ทักมาได้ครับทักมาสอบถามทักมาปุ๊บมันจะมีข้อความอัตโนมัติเนี่ยเด้งขึ้นมาเลยทุกสิ่งทุกอย่างนะครับอ่ะตังตรงนี้ได้มาอีก แปดแสน ครับคุณผู้ชม ปัจจุบันเรามีอยู่ สี่จุดแปด นะฮะคุณผู้ชมครับผมยิ่งโง่อยู่ สี่จุดแปด ลบ หกจุดหก เหลืออยู่ หนึ่งจุดแปด ล้านล้าน นะครับ หนึ่งจุดแปด เนี่ยเดี๋ยวการันตีเงินอีกหนึ่งล้านปึ้ง แปดแสน เนี่ยสบาย นะครับผมบอกตรงนี้เลยว่า แปดแสน เนี่ยสบายครับเดี๋ยวติ๊กไอตัวโจนาธานมาก่อนนะครับหลักๆคลิปนี้จะมีการ์ดสองใบนี้ครับที่จะแบบว่าเชิดหน้าชูตาเราได้ นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะร่ำรวยหรือเปล่าสำหรับคลิปนี้คุณผู้ชมครับชอบใจก็ฝากกดไลค์คนละหนึ่งจิ้มด้วยนะครับมาสายฟรีของเราครับได้ปิดหรือไม่ได้ปิดสำหรับซีรีส์นี้ของวันนี้ก็จะน้อยหน่อยนะคุณผู้ชมครับแต่จะแบบว่าเน้นคุณภาพคุณผู้ชมและมันไฟวันเดอร์บอยด้วยฝรั่งเศสซีดาน เฮ้ยซีดานเป็นล้าน เอ้าไม่ถึงเหรอ ผมน่าจะทำผิดปีฮะคุณผู้ชม น่าจะไปจำปี ซี ยู ครับโอ้ซีดานวันเดอร์บอยห้าแสนครับ มีคอนลาดไรเมอร์นะครับตัวนี้แสนสามใช่ไหมชื่อหน้าคอนลาดปะวะ อ่ะประมาณนี้ครับนักเตะไทยได้พิทศตะวันมานะครับและแล้วมาถึงแพ็ค last boss ของคลิปนี้เลยคุณผู้ชมครับแพ็คซูเปอร์สตาร์โอ้โหดูจากชื่อก็แบบว่าสุดๆแล้วคุณผู้ชมมาเดี๋ยวขออนุญาตรับมาก่อน เอส ซี พี เพิ่มมาเป็นตรงนี้เจ็ดวันโอ้โหชิลฮะรวมไอ้พวกนี้อย่างที่ผมบอกไปสามสัปดาห์เนี่ยสบายสบายหนึ่งล้านล้านครับมากสุดเนี่ย สองจุดห้า ได้เท่าไหร่คุณผู้ชม Let's go ครับ ขอสองล้าน ได้มา หนึ่งจุดห้า ล้านล้านก็ไม่ได้ถือว่าแย่ครับอันนี้ผมถือว่ากลางๆค่อนมาล่างแล้วกันคุณผู้ชมอ่ะการ์ดจะเหลือแค่สามใบนะสำหรับแพ็คซูเปอร์สตาร์ของเราครับทีละใบคุณผู้ชมวันนี้ทีละใบไปเลย นะเพราะว่าคลิปเนี่ยคิดว่าไม่น่ามีอะไรเยอะแล้วไปใบแรก หลักแสนมาเบิ่มๆฮะ ให้พอได้ขายเก็บตังค์โอ้โหไม่ไฟ เป็นบวกห้าวินิซิอุสซูซ่าออกซูซูซาซาปาตังก้าปาตังกี้เลยคุณผู้ชม หกถึงแปด ครับสำหรับการ์ดใบนี้ครับขอบวกแปดไหม สามแสน สี่แสนเอาหมดคุณผู้ชม นะครับค่อยไปลุ้นกันไปสุดท้ายดีกว่า และมันไฟเป็น ดี ซี ครับอังกฤษด้วยเฟอร์ดินานด์เฟอร์ดินานด์แพงเฟอร์ดินานด์ โอ้โหออกบวกเจ็ด บวกแปดน่าจะมีสักหกเจ็ดล้านล้านคุณผู้ชม โอ้โหเกือบร่ำรวยครับริโอเฟอร์ดินานด์ครับ และใบสุดท้ายประจำคลิปนี้ครับก่อนที่เราจะไปสรุปรวมก่อนที่เราจะไปเสริมนักเตะก่อนที่เราจะมาบ่นเรื่องของทีมหมักเซยวันนี้จะมีการบ่นด้วยครับผู้ชมมาครับ โอ้ถ้าเมื่อกี้แปดคือแม่งจบสัสๆแต่ไม่แปดครับ เจอนี่แมน ฮะ มีสตอยคอฟเหรอ โอ้เบอร์บาตอฟ หนึ่งจุดสอง ล้านล้านครับขอโทษทีอันนี้มันเบลแกเรียฮะ หนึ่งจุดสอง ล้านล้านครับผมนะเบอร์บาตอฟ โอ้ fail ไปหน่อยผมว่านะคือมันรอยี่สิบห้าแหละ แต่ราคามันน่ารักไปหน่อยครับคือถ้าแปดเนี่ยเรามีเงินไปทำทุนแบบว่าตัวอื่นเลยนะคุณผู้ชมครับแล้วผมขายต่ำเลย ร้อยยี่สิบห้าล้านเดียวโคตรถูก ส่วนริโอเฟอร์ดินานด์นะผมต่ำด้วยแล้วกันฮะคุณผู้ชม ผมว่าคลิปนี้มันมันไม่น่ายากนะครับอ่ะขายต่ำโอ้โหวันนี้มีแต่ต่ำเว้ย นะครับส่วนไรเมอร์เนี่ยผมเอาสูงแล้วกันครับที่เหลือเดี๋ยวเราโยนเลยครับ ประมาณนี้ครับยังไงเดี๋ยวรอนักเตะขายออกครับผมนะขายออกสักตัวหนึ่งเนี่ยน่าจะตั้งรับสูงนะผมคิดว่าไม่น่ายากไม่ก็เดี๋ยวผมลองยับยับดูฮะ หกจุดสาม ล้านล้านเผื่อได้ครับได้ก็ดีครับไม่ได้ก็ไม่เป็นไร นะครับก็จะประมาณนี้อ่าเบอร์บาตอฟขายออกโคตรไวคุณผู้ชม มา อ่าเบอร์บาตอฟปอหลักล้านก็ไม่เป็นไรครับยี่สิบแล้วกันคุณผู้ชม รับมาให้เรียบร้อยครับผมนะเบ็ดเสร็จขึ้นมาเจ็ดล้านล้าน หกจุดหก อ่ะผมว่าไม่ได้แย่อะไรคุณผู้ชมครับรับมายังไงก็น่าจะไม่มีปัญหาแล้วฮะสำหรับไอ้ตัวเดซายี่ครับ
A few moments later.
เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับผมสำหรับฟูลโอลิมปิกมาร์กเซยของเราด้วยครับเราได้มาเรียบร้อยครับผมนะสำหรับไอ้ตัวเดซายี่มันก็ต้องได้แหละเพราะว่าดึงสูงมานะครับมาเดี๋ยวขออนุญาตรับมาก่อนครับ หกจุดหก ล้านล้านแพงไหมมันก็ไม่ได้ถือว่าแพงครับเพราะล่าสุดเดซายี่ที่เราดึงเนี่ยถ้าผมจะไม่ผิดเนี่ยเจ็ดล้านล้านหรือเปล่าใช่ไหมคุณผู้ชมถ้าจะไม่ผิดอ่ะฟูมิลานเราน่าจะดึงเจ็ดล้านล้านนะผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันคุณผู้ชมแหมมันหลายคลิปเหลือเกินไงนะครับมาเดี๋ยวเรามารับตังค์กันคุณผู้ชมครับแล้วก็ตรงนี้ครับเดี๋ยวรับมาเลยครับ คูปองเนี่ยสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ไลเมอร์ครับที่เหลือก็ไม่เป็นไรคูปองเราจะได้แบบว่าไม่ต้องใช้เปลืองด้วยนะครับทั้งหมดได้มาอีก สองแสน ครับเพราะว่าตัวหลักๆเนี่ยมันยังขายไม่ออกนะครับอย่างเฟอร์ดินานด์เนี่ยก็ถามว่าออกไหมผมก็คิดว่าน่าจะออกอยู่แต่อาจจะต้องใช้เวลาถ้ามันออกแปดมันจบไปแล้ว นะครับซีดานก็อ่ะไม่ว่ากันนะครับก็ที่เหลือประมาณนี้ครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันเดี๋ยวค่อยมารับตังค์ทีหลังก็ได้ส่วนเดซายี่ของเราเชิญเสด็จนะครับมาประทับในทีมของเราให้เรียบร้อยครับและปึ้งครับนี่คือวินาทีประวัติศาสตร์คุณผู้ชมครับ ห้าสิบสามจุดเจ็ด ล้านล้านสำหรับมูลค่าทีมนี้คุณผู้ชมครับถือว่าเป็น ไอ ดี ที่แบบว่าน่าจะดวงดีที่สุดเลยตั้งแต่เราทำมาสายฟรีนะครับแล้วก็ขออนุญาตพาคุณผู้ชมมารีวิวทีมนี้แบบเต็มๆแล้วกันคุณผู้ชมปัจจุบันเนี่ยทีมเราประมาณนี้ไหมครับมันจะมี team color ตรงนี้ด้วยนะคุณผู้ชมครับใครที่อยากทำโอลิมปิกมาร์กเซยเนี่ยจะบวกอยู่สอง stat นั่นก็คือแข็งแกร่งแล้วก็ดุดันซึ่งเป็นแบบว่า stat เกมรับจ๋าๆเลยนะฮะแต่สิ่งที่ผมชอบแล้วก็ไม่ชอบอย่างหนึ่งในทีมเลยนะคุณผู้ชมตัวมันเนี่ยอาจจะไม่ค่อย meta เท่าไหร่ครับอย่างเช่นตำแหน่งของกองหน้าเนี่ยถ้าเกิดว่าเล่นสายหาช่องอย่างโอบาไม่เป็นครับอีก way นึงเนี่ยคุณก็ต้องไปเล่นแบบว่าดร็อกบาไปเล่นปาแปงหรือแม้แต่ตัวอื่นเนี่ยสำหรับผมเนี่ยเป็นตัวที่ไม่ค่อยโกงเท่าไหร่นะครับมันเป็นตัวที่แบบว่าไม่เข้า meta เท่าไหร่นะครับตำแหน่งที่ผมรู้สึกว่าเก่งเลยก็คือหนึ่งปีกนะครับอเล็กซิสซานเชสเนี่ยสำหรับผมเนี่ยชอบมากครับไอฟองลิเบอรี่เนี่ยถ้าเกิดว่าอยากทำต่อใครอยากไปเป็น ซี ยู ไปเป็นบาลงดอร์เนี่ยอันนี้คือเก่งมากๆนะครับแล้วก็ฟานเชสโคลี่ครับตัวนี้คือแบบว่าลูกรักเลยนะคือในบรรดาตัวลูกสี่ตัวเนี่ยผมไม่ชอบกองหน้าที่สุด นะครับที่เหลือเนี่ยผมรู้สึกว่าอยู่ในระดับที่แบบว่าเล่นได้ ไม่ได้ถือว่าโกงขนาดนั้น แต่ผมว่าเล่นได้ไม่แย่ นะครับสถานีต่อไปถ้าคุณจะเล่นต่อเนี่ยอเล็กซิสเนี่ยผมเชียร์ จี อาร์ ยู สามสิบ ล้านนะครับไอตัวริเบอรี่เนี่ยผมว่า ซี ยู ประมาณไม่เกิน ยี่สิบ เนี่ยน่าจะเอาอยู่ครับส่วนฟานเชสโคลี่ครับตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าจะเอาตำแหน่งของกลางรุกมาเนี่ยผมให้เป็นอีริคคันโตนาได้นะคันโตนาก็สักประมาณ ยู ที เนี่ยก็น่าจะจบอยู่ครับส่วนคู่กลางรับไม่เก่งเลยผมใช้อยู่เนี่ยเป็นไอตัวซัมโบอองกิซ่าครับแล้วก็ปีไอฮอยเบียนะฮอยเบียนะสำหรับผมเนี่ยเฉยๆนะเพราะตัวมันไม่ได้โกงและตัวมันค่อนข้างช้าครับกลางรับสองตัวจะเป็นตัวที่แบบว่าช้ามากๆแล้วก็ไม่มีตัวเปลี่ยนด้วย นะครับสำหรับผมก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับคู่กลางตรงนี้นะครับส่วนแบ็คเนี่ยไอตัวลิซาลาซูหรือว่าลิซ่าของเราเนี่ยความเร็วเนี่ยผมว่าไม่แย่เสียแค่ลูกกลางอากาศเพราะว่ามันเป็นตัวที่หม่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับที่เหลือเนี่ยผมว่าไม่มีปัญหาครับส่วนคู่เซนเตอร์ครับมันอาจจะแบบว่าไม่ได้เทพมากแต่ถ้าเกิดว่างบไม่ได้เยอะนะผมว่าคู่เนี้ยพอเล่นได้รองเนี่ยอาจจะต้องขยับมาเป็น จี อาร์ ยู นะเพราะว่าปีเก่าๆเนี่ยผมว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับส่วนเดซายี่ก็เล่นได้ดีเลยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งตำแหน่งที่หนักใจแล้วก็เหนื่อยใจเนี่ยก็คือแบ็คขวาครับเพราะแบ็คขวาของทีมเนี้ยมันไม่ค่อยมีตัวเก่งเท่าไหร่ณปัจจุบันตอนนี้คือมันจะมีแค่โจนาธานคอสอะถ้าคุณจะทำ full บวกแปดเนี่ยอันนี้คือน่าจะต้องพักก่อนและเกิดว่าเป็นบวกห้าได้ก็แนะนำโจนาธานคอสเป็นบวกห้า ที เอส ก็ได้ นะครับที่เหลือก็ประมาณนี้ครับประตูก็ปกติไม่ได้ถือว่าว้าวไม่ได้อะไรนะครับภาพรวมเนี่ยประมาณนี้ครับไม่ชอบคู่กลางแล้วก็กองหน้าที่เหลือเนี่ยผมว่าเล่นได้ครับถ้าถามว่ามีห้าสิบล้านน่าทำไหมสำหรับทีมเนี้ยขอตอบตรงๆเลยว่าน่าทำอยู่แต่จะมีทีมอื่นที่มันเก่งกว่านี้คุณมีห้าสิบล้านคุณกำตังไปทำมิลานเนี่ยผมบอกเลยว่าเทพกว่านี้เยอะ meta กว่านี้เยอะ นะครับไปทำแบบว่าเชลซีไปทำทีมอื่นๆอย่างเงี้ยผมว่าน่าจะเล่นง่ายกว่าทีมนี้เยอะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากเล่นทีมนอกกระแสอยากเล่นแบบว่าแหวกแนวหน่อยทีมนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์อยู่นะสำหรับโอลิมปิกมาร์เซยครับในบรรดาสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงทั้งหมดที่ผมชอบเนี่ยแน่นอนฮะฟานเชสโคลี่คืออันดับที่หนึ่งประมาณนี้ครับผมนะชอบใจฝากกดไลค์กดติดตาม channel NagsTV ครับผมขออนุญาตปิดซีรีส์สายฟรี X โอลิมปิกมาร์เซยณตรงนี้ไปต่อกันกับทีมหน้าครับเดี๋ยวมาดูกันว่าทีมหน้าเนี่ยจะเป็นทีมอะไรก็ฝากติดตามเอาไว้ด้วยแล้วกันครับผมนะมีอะไรเพิ่มเติมแนะนำคุณผู้ชมสามารถคอมเมนต์ลงมาที่ด้านล่างได้เลยครับอยากออนเวลาอยากทำสายฟรีแบบเนี้ยแบบที่ผมทำเนี่ยสามารถทักมาได้ที่แฟนเพจเลยนะครับ